สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดระวังตัวหมอพรทิพย์ไม่อ่อนตามใครหวั่นถูกใช้เป็นประโยชน์ทางการเมืองล่าสุดคุณหมอพรทิพย์หนึ่งในแพทย์ผ่าชันสูตรร่างแตงโมได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความว่าจากคดีธรรมดากลายเป็นคดียืดเยื้อเพราะติดกระดุมเม็ดแรกผิดทำให้สังคมไม่เชื่อถือขอบคุณในความห่วงใยที่ส่งมากรณีเจอคนกักขระที่แสดงตนชัดเจนรวมทั้งคนที่สังคมไม่วางใจที่เข้ามาเจอเจอหมอไม่ได้โอนอ่อนตามใครแต่อยู่บนหน้าที่ที่พบหลักฐานเรื่องแผลก้างปลาและจุดตกหัวเรือส่วนจะฆาตกรรมหรือไม่ยังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่หน้าที่เมื่อมีคนเข้ามาคุยหาความรู้หาความเป็นธรรมย่อมถูกดึงไปเข้าพวกเข้ากลุ่มเขาเป็นธรรมดาขนาดมีคนเอาไปโฆษณาเท็จเรื่องยาก็มีเรื่องผ้าขาวถูกส่งมาก็นานเป็นเดือนแล้วมีทนายออกมาเตือนว่าอาจมีการจัดฉากเอา ดี เอ็น เอ มาติดไว้ฟังแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าความรู้เช่นนี้ดีมากควรเอาไว้ตรวจสอบเวลาทำงานให้ลูกความด้วยที่สำคัญก่อนจะพูดอะไรก็ตรองให้ดีว่ามีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนไหมอย่าเอามันเข้าว่าพูดให้เป็นประเด็นจนสังคมสับสนอีกด้านหมอระวังอยู่แล้วไม่ให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ด้านการเมืองแน่นอนช่วงนี้ช่วงเดินตามเส้นทางเขาเพื่ออุดมการณ์เราท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ